สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาชวนเข้าครัวกันอีกแล้วล่ะค่ะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นหมกหัวปลีใส่โครงไก่กันค่ะ ดูจากสีสันที่สุกแล้วก็น่ากินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหมกหัวปลีใส่โครงไก่ให้น่ากินแบบนี้กันเลยนะคะ โครงไก่ที่เราจะใช้วันนี้มีทั้งหมด 4 โครงเพื่อใช้ทำอย่างอื่นด้วยนะคะ เตรียมโครงไก่สับให้ละเอียดแบบนี้ ทิ้งไว้สักครู่ แล้วไปเตรียมหัวปลีกันนะคะ เตรียมน้ำใส่กะละมังบีบมะนาวลงไปสัก 2 ลูก ต่อด้วยใส่เกลือลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เพื่อที่จะแช่หัวปลีในขณะที่เราสับหัวปลี เพื่อช่วยไม่ให้หัวปลีดำนั่นเองค่ะ แต่สำหรับวันนี้ทุกคนคงจะสงสัยทำไมหัวปลีดำจังเลย หัวปลีที่ได้มาก็จะเป็นหัวปลีแก่นะคะ การหมกครั้งนี้เราจะเลือกหัวปลีที่แก่นิดนึงค่ะ เป็นเคล็ดลับของความอร่อยสูตรของเราเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ จะสังเกตได้ยังไงว่าหัวปลีแก่ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะหั่นเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะทำเมนูอื่นๆ ก็ให้เอาหัวปลีที่อ่อนกว่านี้นะคะ แต่ถ้าจะทำหมกแบบนี้ให้เอาหัวปลีที่แก่นิดนึงค่ะ รสชาติก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีตะไคร้นะคะ 4 ต้น โขลกให้ละเอียดพอสมควรแล้วใส่เกลือลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ต่อด้วยพริกนะคะ ชอบเผ็ดใส่เยอะนะคะ 30 เม็ดใส่ลงไปเลย ตำให้เข้ากันเลยค่ะ และเพื่อเพิ่มสีสันใส่เติมพริกลงไปอีกประมาณ 10 เม็ดนะคะ โขลกให้ละเอียดแบบนี้ ได้แล้วค่ะทุกคน ตักใส่ภาชนะทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปตำหัวปลีที่เราแช่ไว้กันต่อเลยค่ะ ตำจนหัวปลีละเอียดแบบนี้ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ใส่เครื่องที่ตำลงไปเลย แล้วต่อด้วยโครงไก่ที่สับละเอียด ปรุงรสด้วยผงชูรสหรือผงปรุงรสใส่น้ำปลาลงไปเลยตามใจชอบนะคะ ต่อด้วยเกลือตามใจชอบเช่นเดียวกัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันระหว่างซี่โครงที่เราสับกับหัวปลีนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วตอกไข่ลงไป 2 ฟอง คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปเลยค่ะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ หรือใครอยากจะใส่ผักอะไรเพิ่มเติมก็ใส่ลงไปได้ หรือจะไม่ใส่ใบแมงลักกับต้นหอม เปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราไปตักใส่ใบตองห่อกันเลยค่ะ ให้ตักใส่ใบตอง พอดีกับใบตอง อย่าให้ห่อใหญ่จนเกินไป เพราะเวลาเรานึ่งแล้วอาจจะสุกช้า และสุกไม่ทั่ว ห่อประมาณนี้กำลังดีนะคะ เมื่อห่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ คอยเปิดดูระหว่างนึ่งว่าใกล้สุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกปิดฝาไว้ พอใกล้ 20 นาทีก็ลองเปิดดูอีกครั้งหนึ่ง น่าจะสุกแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของหมกหัวปลี น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน หมกหัวปลีใส่โครงไก่ ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ